สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในหัวเรื่องของผู้เลี้ยงที่ดี แท้จริงแล้วคนที่เป็นพี่เลี้ยงผู้นำควรจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงเรื่องผู้เลี้ยงที่ดีในมุมมองของพระคัมภีร์เดิม และก็ได้บอกว่า ในพันธสัญญาเดิมหรือพระคัมภีร์เดิมนั้นการความคิดเรื่องผู้เลี้ยงที่ดีนั้นมีลักษณะ3ประการ ประการแรกก็คือเป็นความสัมพันธ์ การเป็นผู้เลี้ยงที่ดีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้ที่ ดูแลประชากรของพระเจ้านั่นคือประการแรกนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยง เราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์เป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นี่คือประการแรก ประการที่2ครับพูดถึงเรื่องของความคิดเกี่ยวกับผู้เลี้ยงก็หมายถึงผู้นำศาสนาและผู้นำทางการเมืองด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นปุโรหิตเป็นกษัตริย์กษัตริย์นั้นเป็นผู้ที่ปกครองเลี้ยงดูประชากรของพระเจ้าตั้งแต่โมเสสมานะครับมาจนถึงดาวิดนะครับคือกษัตริย์ที่เป็นคนที่ดูแลประชากรของพระเจ้าและยังเป็นผู้นำศาสนาก็คือพวกมหาปุโรหิตนะครับมหาปุโรหิตทั้งหลายธรรมาจารย์ผู้สอนทั้งหลายเนี่ยครับคือเป็นการศาสนาผู้นำศาสนาครับ ประเด็นที่3ครับก็คือพระเยซู พระคัมภีร์ได้พูดถึงผู้เลี้ยงที่ดีหรือใช้คำว่าพระอังกูลผู้ชอบธรรมผู้ซึ่งจะประทานความยุติธรรมและความชอบธรรมในแผ่นดินเพราะฉะนั้น3ความหมายนี้ครับ นะฮะ3ความหมายนี้ผมขออนุญาตทบทวนครับความหมายแรกก็คือพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงความหมายที่2คือผู้นำศาสนาผู้นำทางการปกครองประการที่3คือพระเยซูคริสต์ ทีนี้เรามาดูครับในพันธสัญญาใหม่ ในความคิดเรื่องผู้เลี้ยงก็เป็นลักษณะใกล้เคียงกันครับ ประการแรกครับพระเยซูตรัสว่าพระองค์เองเป็นผู้เลี้ยงที่ดี อย่างที่ทราบกันนะครับเมื่อพระเยซูตรัสถึงพระองค์เองว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่รู้จักชื่อแกะของตัว และแกะนั้นก็ตาม ผู้เลี้ยงนั้นไป เพราะรู้จักเสียงของผู้เลี้ยง พระเยซูตรัสต่อไปอีกว่าเราเป็นประตูถ้าผู้ใดเข้าไปทางเราผู้นั้นจะรอด อันนี้พูดถึงเรื่องของแกะเมื่อฟังเสียงของผู้เลี้ยงแกะก็จะเข้าออกประตูตามที่ผู้เลี้ยงกำหนดไว้ตามเสียงของผู้เลี้ยง ในพระธรรมฮีบรูนะครับผู้เขียนฮีบรูก็พูดถึงพระเยซูด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ เป็นผู้ทรงชนะความตายครับและโดยโลหิตโดยพระโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ พระองค์จะทรงกระทำให้เราทั้งหลายมีทุกสิ่งที่ดี นี่คือปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่13ข้อ20นะครับ คำตรัสที่พระเยซูได้พูดว่าเราเป็นประตูใครจะไปทางเราคนนั้นก็จะรอดปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ1นะครับ พี่น้องครับนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเมสสโปดกเป็นพระเมสสิยาเป็นพระอังกูลอันชอบธรรมในพระคัมภีร์เดิมนั่นเอง ประการต่อไปครับ พระคัมภีร์ใหม่ ก็เฉกเช่นเดียวกันกับพระคัมภีร์เดิมนะครับที่ใช้ความคิดของผู้เลี้ยงแกะหมายถึงคนที่ทำหน้าที่นำฝูงแกะของพระเจ้า นะครับนำฝูงแกะของพระเจ้า พระเยซู ผู้เป็นขึ้นจากความตายทรงตั้งคริสตจักร และพระองค์ทรงบัญชาเปโตร บอกว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเรา พี่น้องจำได้นะครับพระเยซู ตรัสถามเปโตรบอกว่าเจ้ารักเราหรือถึง3ครั้ง แล้ว หลังจากที่เปโตรตอบรับรักของพระองค์ พระเยซูก็บอกกับเปโตรตรัสกับเปโตรว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิดหมายความว่าเราเห็นว่าพระเยซูทรงตั้งสาวกของพระองค์ผู้นำผู้เลี้ยงดูแลแกะของพระเจ้า ท่านอัครทูตเปาโลครับเรามาดูชีวิตของท่านท่านเตือน ท่านตักเตือนท่านสอนท่านสร้างผู้ปกครองคริสตจักรเอเฟซัส ท่านเตือนผู้ปกครองเหล่านั้นว่า ท่านหลายจงระวังให้ดี จงรักษาฝูงแกะ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้ง ท่านไว้ให้ดูแล พี่น้องครับเห็นไหมครับว่าในพระคัมภีร์ใหม่ก็เหมือนกันครับตั้งคน บางคนเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ดูแลฝูงแกะเป็นผู้เลี้ยง ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เดิม พระคัมภีร์ใหม่ก็ได้เห็นรูปแบบว่ามีคนบางคน เป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้เลี้ยง เปโตรครับอัครทูตเปโตร วิงวอนผู้นำคริสตจักรที่ในแคว้นเอเชียไมเนอร์นะครับให้เลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความควบคุมดูแลของเขา นะท่านเขียนงี้ครับว่าด้วยความเต็มใจ ด้วยใจเลื่อมใส เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะ นะต้องเลี้ยงดูคนอื่นด้วยความเต็มใจนะครับด้วยจิตใจเลื่อมใสเชื่อฟังศรัทธานะครับแล้วก็ด้วย ชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ให้กับฝูงแกะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า พระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่ก็ไม่ต่างกัน พระคัมภีร์เดิมนั้นมีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูเป็น ผู้เลี้ยง คนของพระองค์อิสราเอลนั้นเป็นประชากรเป็นฝูงแกะ พระคัมภีร์เดิมนั้นได้ แต่งตั้ง พระเจ้าแต่งตั้งให้ผู้นำศาสนา กษัตริย์ผู้ปกครองเป็นผู้ที่ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าดูแลประชาชน พระคัมภีร์ใหม่เราก็เห็นในลักษณะทำนองเดียวกันครับ พระเยซูเองพระองค์ก็บอกว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระคัมภีร์ใหม่ก็ทำให้เราเห็นว่า พระเจ้าพระเยซูก็แต่งตั้งคนบางคนให้ดูแลลูกแกะของพระองค์ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะมาดูว่างานของผู้เลี้ยงแกะคร่าวๆนะครับมีอะไรบ้าง คนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ไม่มีการเลี้ยงแกะ หรือสัตว์อื่นๆคนที่อยู่ในเมืองหรืออยู่ในชานเมืองก็ไม่สามารถเข้าใจไม่อาจเข้าใจความหมายนี้ แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความหมายในลักษณะของผู้เลี้ยงแกะกับแกะนั้นเป็นเชิงสัญลักษณ์เป็นภาษาภาพครับ ใช้คำว่าภาษาภาพหรือเชิงสัญลักษณ์ และถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับเราจะเห็นครับว่าผู้เลี้ยงแกะทำอะไรได้บ้าง ประการแรกครับ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ภารกิจของผู้เลี้ยงแกะก็คือต้องมีอะไรให้แกะกิน ต้องพาแกะไปยังทุ่งหญ้าที่เขียวสด พาแกะไปยังทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ และนำไปพักผ่อน ในที่ที่ปลอดภัย ปลอดภัยอันตรายทั้งหลาย นั่นครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดชัดเจน ประการที่2ครับ เลี้ยงดู แกะของตัวเอง และจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของแกะ เช่น จัดหาน้ำดื่ม และซ่อมแซมคอกให้มั่นคง ป้องกันภัยอันตรายของสัตว์นักล่าทั้งหลาย ป้องกันการหายไปหรือการพลัดหลงไปจากฝูง นั่นคือสิ่งที่ผู้เลี้ยงจะต้องดูแล ทุกสิ่งทุกอย่าง ละเอียดนะครับ ดูแลในรายละเอียด เพื่อที่จะไม่ให้มีอะไรเป็นอันตรายคุกคามชีวิตของลูกแกะ ประการที่3ครับ ผู้เลี้ยงจะต้องเฝ้าดูฝูงแกะป้องกันไม่ให้ถูกสัตว์ป่าหรือคนมาทำร้ายหรือขโมย แม้ว่าการกระทำเช่นนั้นจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเองก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ผู้เลี้ยงนั้นเขาใช้ชีวิตเข้าแลกนะครับ เขาใช้หยาดเหงื่อแรงงานเข้าแลกแลกกับอะไรครับแลกกับความปลอดภัย ก็แสดงว่าผู้เลี้ยงที่ดีนั้นต้องสามารถสละชีวิตเพื่อฝูงแกะของตัวเองเหมือนอย่างที่พระเยซูได้ตรัสไว้ ประการที่4ครับ ผู้เลี้ยงจะต้องตามหาแกะที่หลงหายหรือสูญหายจนกว่าจะพบ แม้ว่าจะต้องไปในที่ที่อันตรายและยากลำบากอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเป็นคืนเดือนมืดหรือเวลาที่มีอากาศเลวร้ายก็ตาม นั่นครับคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงครับ ประการที่5ครับ ผู้เลี้ยงจะต้องรู้จักชื่อแกะแต่ละตัว เพื่อว่าพวกมันจะได้รู้จักเสียง ของผู้เลี้ยงเองและตามไปได้เมื่อได้ยินเสียงเรียก นั่นคือความคุ้นเคยสนิทสนม นั่นคือการจดจำได้ของลูกแกะที่มีต่อผู้เลี้ยงของตัวเอง อันนี้จะครอบคลุมหมายถึงการที่ลูกแกะนั้นจะไม่หลงออกจากหลักคำสอน คริสเตียนที่มีพี่เลี้ยงก็จะไม่หลงจากหลักคำสอนที่ถูกต้อง จะไม่ผิดเพี้ยนจะไม่มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง นั่นคือชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ชีวิตที่ พี่เลี้ยงหรือผู้เลี้ยงนั้นรู้จักลูกแกะของตัวเอง สุดท้ายครับ ผู้เลี้ยงจะต้องคอยเอาใจใส่ดูแลรักษาแกะที่เจ็บป่วยหรืออ่อนแอ เอาใจใส่ทั้งแม่แกะและลูกแกะที่เกิดใหม่ด้วย นั่นหมายความว่าการอภิบาลการดูแลนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับ ต้องดูแลทุกๆระดับ หลายๆคนนะครับดูแลเฉพาะกลุ่มที่ถนัดหรือกลุ่มที่มีอิทธิพลต่อตัวเองกลุ่มที่จะให้ประโยชน์กับตัวเองแต่ไม่ค่อยได้ดูแลคนที่ไม่ได้ให้ประโยชน์หรือผู้เล็กน้อย นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องกลับใจใหม่ครับ เราต้องคอยดูแลเอาใจใส่ผู้ที่เจ็บป่วยเจ็บปวดอ่อนแอ ผู้ที่ได้โอกาสทางสังคม ขอพระเจ้าได้เมตตานะครับ ขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของท่านเอง อธิษฐานเผื่อผู้นำของท่านอธิษฐานเผื่อพี่เลี้ยงของท่านครับ เพื่อที่ว่าพี่เลี้ยงที่ เหน็ดเหนื่อยจากการเลี้ยงดูอภิบาลจะได้มีกำลังขึ้น เพื่อให้ผู้เลี้ยงที่ เหนื่อยหน่ายท้อใจท้อแท้เขาจะรับกำลังเสริมที่มาจากฤทธิเดชของพระองค์ของพระเจ้า เพื่อที่ผู้เลี้ยงที่ ท้อถอยไปแล้วล้มเลิกไปแล้วเขาจะได้มีโอกาสกลับใจมารับใช้พระเจ้าในฐานะพี่เลี้ยงอีก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ สำหรับพระอังกูลอันชอบธรรมที่พระองค์ได้ทรงเป็น ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระองค์ทรงรู้จักแกะของพระองค์ทุกๆตัว พระองค์ทรง สนใจในรายละเอียดของชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือข้าพระองค์หลายให้เดินอยู่ในทางของพระองค์ ที่จะไม่มีแกะสักตัวเดียวที่หลงหายไป ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเสริมสร้างชีวิตของข้าพระองค์หลาย ด้วยการมีพี่เลี้ยง ด้วยการมีคู่หูคู่อุปถัมภ์คู่ค้ำจุน คู่คิด เป็นเพื่อนร่วมงานในพระเยซูคริสต์เป็นหุ้นส่วนของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด กราบทูล ขอพี่เลี้ยงที่จะภาวนาตัว ในการเลี้ยงดูสร้างสาวก ให้คริสตจักรของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น จะเต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วยสาวก เต็มไปด้วยพี่เลี้ยงเต็มไปด้วยผู้นำที่ยอมจำนนกับพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริม น้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ควา รักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์